คอลัมน์คันปาก หว่ออ้ายหนี่ เป็นอีกสัปดาห์ที่ภารกิจนายกอิ๊งค์แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ตารางแน่น งานเต็มทุกวัน ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมา บินไปราชการที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ กลับมาถึงไทย ก็บินต่อไปร่วมเวทีประชุมสุดยอดอาเซียนที่ประเทศมาเลเซีย และบินกลับไทยมา ก็เข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่รัฐสภา ซึ่งประชุมยาวจนถึงวันเสาร์ นอกจากนี้ยังมีภารกิจการประชุมติดตามงานด้านต่างๆ การมอบนโยบาย รวมถึงไปเปิดงานและกล่าวปาฐกถา ซึ่งล่าสุดในงานครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีของประเทศไทยและจีนได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต ที่มีนายกอิ๊งไปเป็นประธานเปิดงาน สวัสดีหนีห่าว ภายในงานมีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน และได้มีการเชิญสื่อมวลชนจากจีนร่วมงานจำนวนมาก ด้านนายกอิ๊งเมื่อขึ้นเวทีได้กล่าวถึงด้านการท่องเที่ยว ที่ถือเป็นหนึ่งในสะพานสำคัญ ที่เชื่อมโยงไทยและจีนเข้าหากันอย่างลึกซึ้ง เพราะการเดินทางที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อมาท่องเที่ยว แต่คือการเดินทางของมิตรภาพและวัฒนธรรม ทำให้ผู้คนทั้งสองฝั่งไปมาหาสู่กัน ด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น และในรอบปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางเข้ามาในประเทศไทยถึง หกจุดเจ็ด ล้านคน ถือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย นับเป็นผลจากนโยบายสนับสนุนการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในปีนี้ที่รัฐบาลไทยประกาศให้เป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยว ช่วงหนึ่งนายกอิ๊งได้เล่าด้วยว่า วัฒนธรรมของไทยและจีนคล้ายกัน คนก็คล้ายกัน ก่อนหน้าที่ตนเองจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีโอกาสไปเมืองจีน มีคนจีนมาพูดภาษาจีนกับตนตลอด สงสัยตนคงจะคล้ายคนจีน อีกทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขของคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีนมีเยอะ จึงมีความผูกพันใกล้ชิดทางวัฒนธรรม และที่สร้างความประทับใจให้แขกผู้ร่วมงาน เมื่อนายกอิ๊งกล่าวเป็นภาษาจีนว่า สวัสดีหนีห่าว ก่อนเรียกรอยยิ้ม ด้วยการกล่าวคำว่า หว่ออ้ายหนี ที่แปลว่าฉันรักคุณ จังหวะนี้ทำให้แขกชาวจีนผู้ร่วมงานต่างปรบมือให้ งานนี้นายกอิ๊งหยอดหวาน บอกคำรักกระชับสัมพันธ์ไทยจีนแนบแน่นยิ่งขึ้นไปอีก